กกเสาไหนแม่ อยู่กกเสา <laughs> ไหนวะ อ๋อ หงสีเหลืองตินี่แม่ หงสีเหลืองนี่ติ วะ ดินเกษตรปุ๋ยหมัก อ้าว ไม่ใช่ ไหนวะ โอ้ ตรงไหนวะ โมเมน โอ้ย หากับแม่ก่อน แม่วางอยู่กกเสาใด อ๋อ บอกแค่นั้นก็รู้แล้ว <coughs> วันนี้เป็นวันหยุดครับ วันหยุด ปลูกมะเขือครับผม ปลูกมะเขือ ค่อยๆ ทำไปเลยครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ กระสอบ เดี๋ยวดูเบื้องหน้าก่อนนะครับผม กำลังเอากระสอบ สวัสดีนะครับ และก็สวัสดี FC ทั้งหลายนะครับ ฮะ อ๋อ ปลูกมะเขือก่อนนะครับ มาปลูกมะเขือครับมื้อนี้ ได้เวลาลงต้นมะเขือนะครับ ซื้อมาแผงหนึ่ง ในพื้นที่ของผมหลังบ้านนี่ก็จะปลูกฟักทอง แล้วก็ผักหอมนะครับ หลายอย่าง ปลูกหลายอย่างนะ รวมกัน ตอนนี้จะปลูกมะเขือก่อนครับผม ในพื้นที่นะครับ ประมาณไร่หนึ่งนะครับผม ในสวนหลังบ้าน ผมจะปลูกล็อกหนึ่งเป็นฟักหอม ฟักทอง แล้วก็ ปลูกมะเขือ แล้วก็ หลายอย่างครับผม นะ ไม่ได้เอาไปขายการตลาดแล้วครับผมเอามาแค่ ให้เก็บขายตามบ้านนะครับผมเช่นเคยครับ นะให้ผู้แก่ผู้เฒ่าเก็บไปขาย เป็น รายได้ เล็กๆน้อยๆนะครับผม บ่รวยบ่ร่ำบ่รวยครับเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ นะครับที่ อยู่บ้านนะครับไม่ต้องไปเฮ็ดงานหนัก นะครับ ปลูกผัก สวนครัวเล็กๆน้อยๆนะครับไว้กินไว้ขายเล็กๆน้อยๆครับผม นะส่วนผมก็มีอาชีพ ขายไอศครีมนะครับผม ครอบครัวก็ บ่มีกัน หลายคนครับนะเพราะญาติพี่น้องก็ ที่เกิดตามกันมาก็ไป มีหน้าที่การงานอยู่ระยองต่างจังหวัดเนี่ยครับผม นานๆทีก็มาเที่ยวกันนะครับในช่วงปีใหม่ เอาละครับผม นะมีหลายอย่างนะครับที่ปลูก นี่ก็ต้นถั่วครับผมเริ่มขึ้นค้างแล้ว แทงยอดซ่องยอดซ้ำแล้ว ตรงคุณก็ยิงน้ำไว้ครับผม ต้นมะเขือเก่ายังไม่ได้ตัดออกครับผม วันนี้ โรงงานสวนครับโรงงานสวน นี่ก็ ต้น อะไรนะ เขาเรียกว่า ผักบุ้งจีนเพาะไว้กา ไว้อันนี้ก็มะเขือเห็ดนะครับผม หลายอย่างเป็นผักสวนครัวหลายอย่าง พร้อมหรือยังแม่ วันนี้เป็นวันว่างครับก็เลยมาอัพโหลด ให้ชมกัน นะครับ ต้นมะเขือที่ตัดไปนะครับต้นไหนที่สมบูรณ์ก็ เลือกไว้เป็นบางต้นนะครับผม แล้วก็เลือกอยู่ครึ่งประมาณเนี้ยนะครับผม เดี๋ยวทำการตัดทยอยตัดไปเรื่อยๆนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเขาได้ นะครับแต่มันก็มี ดอกมีผลผลิตให้เก็บ บ่มากปานใดนะครับผมเพราะว่าอายุ ต้นของมันก็แก่เติบแล้ว แต่มันก็มีให้เก็บอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นดอก เนี่ยครับผม ก็เลย ต้องรดน้ำมันน้อยครับผมยังบ่ตัดยาครับ ลงปลูกก่อนให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนทุกอย่างก่อนแล้วค่อยทยอยตัดไปเรื่อยๆครับผม นะเพราะว่าต้นมันแก่แล้วครับผม ต้นมันแก่แล้ว นะแต่มันก็มีผลผลิตให้อยู่ นะมากมันก็บ่ค่อยเยอะปานใดนะครับเพราะว่าต้นมันแก่แล้วนี่นะครับผม วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับผมนะ ก็มาอัพโหลด นะครับให้ ดูติดต่อกันเลยนะครับวันนี้ก็ทำการลงปลูกมะเขือนะครับผม นะ มะเขือผมซื้อมาถาดหนึ่ง แล้วก็ลงปลูก เมล็ดฟักทอง นะครับผม ในพื้นที่นี่นะครับปลูกกระจิกกระจอกไปเมื่อกี้นี้ผู้เข้ามานะครับมีเสียงเพลงเข้านะก็เลย ต้องตัดทิ้งนะครับผมในช่วงคลิปเมื่อกี้นี้ บ่ได้ครับผมนะเดี๋ยวจะผิดกฎนะครับผม ของ YouTube นะครับห้ามติดลิขสิทธิ์ ห้ามมีเสียงเพลงเข้านะครับผม นะบอกว่าเสียงที่ว่า เกี่ยวกับเพลงนะครับ แม้แต่เล็กน้อยเดียวนะครับผม อ่ะพร้อมหรือยังแม่ อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวจะทำการลงมือ ปลูกมะเขือแล้วครับผมนะแล้วก็ วันนี้จะทำทั้งวันนะครับผมบ่ได้ไปค่ายทีมครับผมเพื่อที่เคลียร์ ธุระ อย่างที่เกินไปนะครับขอบคุณ นะครับผมที่ FC นะครับผมนะยังบ่ลืมอย่าที่คอยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์นะครับ ในคลิป ที่ทำลงไปนะจนผ่านกดผ่านชั่วโมง จนผ่านเกณฑ์10 ดอลลาร์แล้วก็มาถึง จุดที่ได้รับพิน YouTube นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้อัปโหลดลงไปไลฟ์สด นะครับผมก็เลย มาวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยว จะเริ่มต้นทำการปลูกมะเขือก่อนนะครับนะซื้อมาเมื่อไหร่ครับถาดหนึ่งครับผม ปลูกเป็นส่วนเป็นย่อมๆไปปลูกหลายอย่างครับผมบ่แม่นปลูกอย่างเดียวนะครับ คือถ้า เกษตรกรคนไหนปลูก อย่างเดียวอย่างมะเขือนะอย่างเดียวเป็นไร่สองไร่เงี้ย คือเข้าตั้งเป้าว่าต้องได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสน นะครับแต่ผมนี่ บ่ค่อยตั้งเป้าบ่ตั้งเป้าครับคือเป็นเกษตรรวม นะครับปลูกกระจิกกระจอกไป ให้สำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่บ้านได้เก็บไปขายตามบ้านนะครับ10 บาท20 บาทนะครับถุงหนึ่ง นะ มันมีหลายอย่างนะครับเขาก็ต้องปลูกหลายอย่าง นะครับ นะ บางคนก็ถามว่า นะว่าเป็นยัง ปลูก หลายอย่างก็คือว่า ให้คนเฒ่าคนแก่นะครับนะที่อยู่บ้านเก็บไปขาย โอเคนะครับเริ่มทำการปลูกได้แล้วครับผม อันนี้ก็ ใส่ขี้งัวแห้ง ปลูกเสร็จแล้วก็ใส่ขี้งัวแห้ง แล้วก็ฟางกบ นี่ครับใส่ขี้งัว ฟางกบพร้อม ใส่ขี้งัวแห้งฟางกบ เนี่ยฮะ ฟางกบ ปลูกเสร็จแล้วใส่ขี้งัวแห้งฟางกบ ปุ๋ย ธรรมศาสตร์ น่าดีแล้ว หอมติดลักดีแล้วก็ปุ๋ยสารเคมี ทำแบบนี้นะครับย้ายย้ายย้ายไปเรื่อย ตรง แล้วมันเฮ็ด ค่อยตั้งตรงป่ะนะ
อีแค่หนึ่งที
ก็ตรงอีกแค่หนึ่งเลยเนาะ เอ๊ะมันตรงป่ะล่ะฮะ
นี่มาพอดีอ่ะเนี่ย
เออ นี่เลย เนี่ย
เช็ดเช็ดนะไว้อะนะ
ที่เนื้อที่มันไม่ค่อยตรงกันเลยเนาะ เดี๋ยวปลูกอีกรอบกันครับผม นะ เดี๋ยว จับ อันนี้ไม่ได้อัพโหลดมาจากทีนะครับนั่นที่ตัด แต่งต้นกิ่งไว้นะครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่เป็นได้ปุ๊บดอกเป็นมากแล้วก็มากอ่อนๆแต่ไหมนะ ใบกำลังขึ้นแล้วแม่เอ๋ อีกหน่อยนะ เดี๋ยวจะอัพโหลดมาให้ดูครับผม เดี๋ยวทำการปลูก นี่ก่อน ให้เสร็จสิ้นครับ เหนื่อยครับเหนื่อย นี่ก็เสร็จไปประมาณ 1 2 3 3แถว แล้วก็อีก4แถวก็ขุดหลุมไว้อยู่นะครับเดี๋ยว นี่ครับผม คงบ่ฮีเกินไปวันบ่ เนี่ยอัพโหลดมาให้ดูครับผมวันนี้ลงปุ้งมะเขือ ลงปุ้งมะเขือครับวันนี้ก็บรรยากาศดีครับผม ฟ้าเป็นใจครับบ่แดดบ่ยัง เพราะว่าพายุมันจะเข้าเมื่อวานนี้ก็พายุเข้า เดี๋ยวดูเบื้องหน้าครับผม ก็ คงอีเลียอยู่เนาะบ่ ได้อยู่บ่ฮะบ่เลียเนาะบ่ พอดีนะตั้มเอามันพอดี ขั้นหนึ่ง <laughs> แล้วก็เดปุกมะเขือเดปุก ฟักทอง นี่ครับระยะห่างเท่านี้ คุณแม่ก็เอาน้ำหดก่อนนะดินมันแข็งครับ แข็ง ก็บอกแข็งไปได้นะแม่แต่ค่อยเอาน้ำหดก็ได้ก็ บ่แม่
แตกหากมาเหรอ
หัววิทหัวยิงก็มีนะ นู่ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยขี้งัวเนาะเฮิดน้ำลัง นี่อีเดคงประมาณ1 2ประมาณ2ล็อก2ล็อกนะครับผมได้ประมาณ2ล็อก นี่นะครับผมวันนี้ก็อัพโหลดมาให้ดูนะครับผมก็ ลงผู้มะเขือ1แผงนะครับ ต่อไปก็ซี ปลูก ฟักทองนะครับผมนะ ก็ บ่ต้องห่วงครับอันที่คลิปที่ออกไปล่าสุดว่าอี ตัดแต่งกิ่งต้นมะเขือแล้วว่าอี อัพโหลดมาให้ดู นะครับบ่ต้องห่วงรอให้ใบมันแตกเยอะครับ ขนาดใบมันแตกเยอะ อย่างเป็นมากเลยเห็นบ่แม่ยะ มั่งงามมั่งน้อยงามดีก็ ออกดอกแล้วครับผม รอให้มันออกใบเยอะๆก่อนนะครับผม ใบมันออกสีกันแต่เพราะว่า มันเป็นไวรัสเนาะ ลำต้นเป็นไวรัส ลองดูครับผมนะ สำหรับใครที่เคยเฮ็ดแล้ววันโบเวิร์กก็คือโบเวิร์กนะครับ สำหรับใครที่ ยังบ่เคยเฮ็ดก็มาดูคลิปนี้นะ ดูสิครับมัน ฮันบอ เนาะ แล้วก็ตัดสินกันเอาครับผมก็เฮ็ดให้เบิ่งนะครับผมจังบ่ได้เสียเวลาเนาะ เนี่ยผมแปลงน้อยๆเนี่ยแปลงประมาณงานนึงเนี่ย นี่นะครับตัดแต่ง ให้ดูครับตั้งแต่คลิปที่แล้ว นี่นะครับเริ่มเป็นใบออกมาแล้ว เป็นใบออกมาเป็นดอกแล้วเห็นบ่ เนี่ย เป็นดอก แล้ว ตัวนี้บ่เป็นไวรัสเขียวอีกยังเนี่ยเป็นดอกแล้วครับผมต่อไปก็เป็นมากนะครับเนี่ย เข้าเรื่องนะครับนี่ก็ต้นถั่ว แม่หัวนี่ขึ้น โอ้อันนี้ เจอบงกินแล้วว่า
ฉีดยาเมื่อวานนี้โอโร
จ้ะ นั่นน่ะ เนี่ย เฮ้ยได้ซื้อยาหั่นมาให้ละ
ยาเมื่อวานนี้แล้ว
เนี่ยครับผม เอาตะไคร้ครึ่งบ่เอาเป็นไม้นี่ก็ ไม้เสาหลักก็หรือตะไคร้ คุณแม่ ทั่ว พื้นที่ นะพื้นที่ประมาณไร่หนึ่งล่างบ้านผมนะครับผม นะ ก็ ปลูกหลายอย่างสิ่งหลายอย่าง บ่ถึงกับรวยครับผมบ่ได้ร่ำได้รวยแล้ว บ่ได้ร่ำได้รวยครับผมแต่ เฮ็ดไปเรื่อยๆให้ผู้เฒ่า ได้กินได้ใช้อยู่กับบ้าน เนาะ ตอนนี้ก็แดดปวดดีจังนะครับผม นะอีกทักหนึ่งก็ได้ไปย้ายน้ำแล้วครับผม หดมาเขี่ยฟังหุ่นไว้ ได้ขุดหลุมอีกประมาณ2ยกเนาะ2แถวนั่นบ่2แถวก็โอเคแล้วพอแล้ว แล้วก็คือ ขุดเสร็จแล้วก็ รดน้ำสปริงเกอร์ นะครับเปิด ให้ทั่วแล้วครับพี่นะ แล้วก็เตรียมพอปลูกมะเขือเสร็จแล้วก็เตรียมไป ปลูกฝักหอมฝักทองไปยังไงนั้นบ่แม่ โอเคครับเดี๋ยว ลงมือทำให้เสร็จก่อนนะครับจะอัพโหลดให้ดูอย่างต่อเนื่อง คลิปนี้ก็อัพโหลดมาให้ดูครับสำหรับใครที่มักการเกษตรปลูกผักรวมส่วนครัว หรือปลูกมะเขือลวดเนี่ยนะครับผม พื้นที่ประมาณนี้ไร่นึงนะครับปลูกให้ฮู้เฮานะครับผมเอาไปซื้อกินซื้อยาก นะครับตามบ้าน บ่ได้เก็บขายแห่งตลาดใหญ่นะครับผมนะ คือผมบ่ค่อยมีเวลาครับนะขายไอศครีม เดี๋ยวจะอัพโหลดมาให้ดูนะครับติดตามดูเรื่อยๆแล้วครับนะ ว่า สีปลูกอย่างใดเป็นแบบใดให้วิธีใช้ให้บ้านลมสัก เฮ็ดบ่คือกันเนาะครับผม อันนี้ก็ ขุดหลุม นะครับบางคนว่า ไปยังบ่ ไปอย่างบ่รดน้ำก่อนแล้วค่อยปลูกบ่ต้องหักขุด แต่ของผมไปอีกสไตล์หนึ่ง <laughs> ผู้เฒ่าตามใจผู้เฒ่า ขุด แล้วก็ปลูก ดินแข็ง ก็บ่คือแข็งปานใดครับผม แล้วก็ค่อยปลูกแล้วก็หดน้ำทีหลัง เดี๋ยวลงมือทำให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมไปเจอกันปลูก มะฟักหอมนะครับผมนะ เฮ็ดบ่คือกันครับแต่ละพื้นที่เนาะครับผม ก็ปลูกเสร็จแล้วครับผมนะ เดี๋ยวทำการเปิดน้ำก่อน ไปเปิดน้ำก่อน เดี๋ยวดูเบื้องหน้าก่อน โอ้ น้ำแห้งจัง แดด มื้อนี้แดดจ้าครับ มื้อนี้แดดจ้า เฮ้ย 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 ทำการเปิดน้ำก่อน โห น้ำนองเบิด ทำการเปิดน้ำ เราจะรดน้ำมะเขือนะครับ ปลูกเสร็จใหม่ อึ๊บ ปิดตัวนี้ โอเค อึ๊บ อื้อหือ พอดีครับ และ เริ่มละ เริ่มละ นี่ครับ เวลาปลูกเสร็จแม่ ขี้งัวใส่บ่ละติแม่ ใส่หกต้นแล้วบ่ อ่ะ ตัวคุณหมุนได้บ่ หมุนได้บ่ ปึ๊บ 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 ทางหุ้นมันจะสุดแรงน้ำแดง ทางหุ้นบ่ เดี๋ยวค่อยไปแปลงครับ นี่ฮะ เก็บขากล้องก่อน ปลูกเสร็จแล้วก็หดน้ำแล้วครับทีเนี้ย ให้ชุ่มฉ่ำนะครับ นะ มะเขือปลูกแล้วมันฟื้นโตไวนะ หมดแห้งพอดี <laughs> โอ้ มาย่อย <laughs> เอ้า ปลูกตรงนี้ก็ โอเค เอ้า <laughs> นะครับ เก็บขากล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ หาเอง ทำเอง โอ้ แดดร้อนได้สะใจ พรุ่งนี้ก็แห่นาคแล้ว มีงานแห่นาคแล้วก็ไป ต้องเคลียร์งานให้มันแล้วก่อน ให้มันแล้วมันทั่ว อ่ะเดี๋ยวผมจะไป มักวิดส่งหัวตัวหันบอดหัน เดี๋ยวไปทำให้การให้มันมุ่นก่อน โอเคครับเดี๋ยวซี จบจากการปลูกมะเขือเสร็จแล้วนะครับพาร์ทหนึ่งแล้วก็ เตรียมตัว ปลูกฟักทองนะครับเมื่อนี้ต้องทำให้เสร็จทุกอย่างนะครับนะ โอเคครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปค่ายไอศครีมนะครับผม นะหาเงินเข้าก่อน หาเงินเข้ามีเงินออกหยุดไปมือเดียวนี้เงินเบิด หลายร้อย ต่อไปก็หาเงินเข้าทีนี้ครับผมหากินหายากหาอยู่ นะครับเดี๋ยวไปแปลงมักวิดก่อนตอนนั้นคอยทุงแสดงว่ามีเศษดินตรงมาตันนะครับเดี๋ยวคอยดู ปลูกมะฟักเนาะซื้อมาจากห้องแม่
โอ้ยก็หลับพวกนี้สิ
ปลูกตรงนี้ก็ได้นะ
พวกคนมุมลกเด้อเอาแต่ตั้งห้อย
มาไปแก้นกลาง
เกียนะอีเกียนะอีหลามไปดอก
ครับครับแค่นี้เด้อครับผมเดี๋ยวดูการปลูกฟักทองครับผม สวัสดีครับผมนะ ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยง นะครับที่ทำการปลูก นะฟักหอมครับผม นะ ฟักหอม เที่ยงกับแดดออกนะครับผม เดี๋ยวมาปลูกแซมตรงนี้ครับผมเดี๋ยวให้ดูเบื้องหน้าดีกว่า ปลูกแซมตรงพื้นที่1ไร่หากองตังไว้ท่าแล้วครับผม เนี่ย ตามนี้เลยครับยาวไปเลย นะครับ ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ ถึงจะว่า จะติดกับต้นมะเขือกระซังนะครับผมนะปล่อยเขี่ยมันตามไปตามพื้นดิน ตอนนี้ก็รอคุณแม่ครับผม <coughs> รอคุณแม่มา ฝั่งนี้ก็รดน้ำแล้ว นะครับโอ้โห เนี่ยครับผม <coughs> โอเคครับ ดินก็อ่อนๆเลย เดี๋ยวทำคุณแม่มาแล้วเดี๋ยวทำการปลูกก่อนนะครับผม เตรียมตัวทำการปลูกได้เลยนะปลูกน้ำ ประมาณจัก4 ลุ่มบ่ วางละ4 ลุ่มบ่
เอามุ้ยเด้อ
แล้วก็เตรียมเอาไม้มาตอกไว้
นี่
ฮะ วางละ4 ลุ่มเนาะเดี๋ยวตั้งค่ากองก่อน
ต้องยับไปข้อไว้ดอก
ครับ ตั้งค่ากองก่อน
เอามีเนี่ย
ร้อน บ่ต้องใส่หมวกละคนจนๆ เอาไหนตรงไหน
เนี่ย เป็นเที่ยวมันจี
เอาล่องหนึ่ง
เอาเนี่ยนะโซ่ยับไปเนี่ย
เอาไปปลูกได้เลยนะแถวกลางนี่บ่
เนี่ยปุ๊บอย่างเงี้ยเนี่ยเที่ยวอย่างเงี้ย คือเป็นของเขา
เอานี่ก่อน นี่ดี นี่ก่อนเฮ้ยหายนะ ขุดเสร็จแล้วครับ อ๋อ ขี้งัวใหญ่เคียนึง ขี้งัวใหญ่เคียนึง ก็ขุดเสร็จแล้ว ขุดเสร็จแล้ว เหลือแต่ยอดเมล็ด เดี๋ยวเอามักวิดมาตั้งไว้ก่อน นี่ หัวยิงน้ำ อันนี้เอาขี้งัวโอ้โห ยายไว้เป็นลุ่มเป็นลุ่มแล้ว เสร็จไปแล้วครับ เดี๋ยวจะหยอดเมล็ดนะครับนี่เมล็ด ฟักหอม ภาษาบ้านผมเอิ้นฟักหอม นะครับ ยอดทีละ4ยอด4 เม็ด 5 เม็ดเด้อแม่ ลุ่มละ3เอ้ยลุ่มละ5 เม็ดก็ได้ เนาะ เอาไว้เฮือมันตายยังครับ แล้วก็ต้องไปซื้อฟางมากบอีกทีนึงแล้วก็ตอกไม้หลักนะครับผมตามลุ่มที่ว่าเราปลูกนะครับผมเพื่อ เวลาเราใส่ปุ๋ยเราจะได้ บ่ลำบากโคเลห้าตรงรากมันอยู่ตรงไหนตรงลุ่มปลูกตรงไหน นะครับผม โอ้แดดร้อนนะครับผม โอ้โหร้อนสุดๆเลยเดี๋ยวเข้าร่มแป๊บหนึ่งกันนะครับผม ตอนนี้คุณแม่ก็ใหญ่ขี้งัว ใส่ต้นมะเขือครับที่ปลูกเสร็จเมื่อกี้นี้แล้วก็รดน้ำ นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็รดอีกนิดนึงนะครับผม แต่อย่าให้เยอะนะครับผมพอปลูกใหม่เดี๋ยวมัน สะบับสะบอมกับน้ำก่อนเดี๋ยวตายน้ำ อ๋อกำๆครับผม เดี๋ยวเข้าร่มกันนะครับผมร้อนมากเลย คลิปนี้อาจจะยาวๆด้วยนะครับผมนะ ใครที่ชอบแนวแบบ การเกษตรรวมมิตรนะครับบ่ปลูกอย่างเดียวนะครับปลูกหลายๆอย่างนะครับผม มันเป็น วิถีชีวิตของคนชนบทนะครับผมบ่ร่ำบ่รวยดอก เพราะว่าเรามาปลูกเยอะแบบเขา เราปลูกให้ผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งอยากให้แกอยู่กับบ้านกับซอง แล้วก็ได้มีเก็บ ของเก็บ เล็กๆน้อยๆขายนะครับผมนะอย่างที่ผมอัปโหลดไปนะครับเก็บมะเขือได้เก็บอย่างแน่นะครับเฮ็ดเป็นถุงละ10 บาท10 บาทนะครับผม เลย ผักกะกำละ10 บาท10 บาทนะครับผมนะขายตามบ้านนะครับ บ่ได้ลงขายตามของโฮมนะครับซาวเดียวก็หมดแล้ว ตอนนี้ก็เริ่ม ฟื้นฟู พื้นดินใหม่นะครับผมมะเขือเกากะอิโลนะครับผม แต่ฝั่งนี้ ทำเป็นลอกๆไปนะครับผม ว่าเวลาว่างผมบ่ค่อยเป็นเวลาว่างปานใด นะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงๆบ่ายๆแล้วแดดก็ร้อน แล้วก็ทำการยอดในเนาะแล้วก็ตัดไม้มาสักหลักนั้นบ่แม่
ตัดไม้เสียบ
ตัดไม้มาเสียบไว้เวลามันเป็นเคียเป็นใบมาแล้วห้าใส่ปุ๋ยแล้วมันยาก นะครับผมแดดก็ร้อนหลบแดดเลย ค่อยกลนไว้แล้วตามลุ่มนะแม่ แถวละซ้ำแถวละซ้ำ มอฮอทุนกวะเดี๋ยวเขียมดีลามไปเอง อ๋ออันนี้มักยังไงครับ
ฟักทอง
ฟักทองดี ใส่พันธุ์อะไรเนี่ย
ใส่หั่นผึ่ง
พันธุ์ที่น้องบันเทิง เขาให้มันมีค่ายซ้ำนี้นะเนี่ยนี่ไงกับปันเนี่ยบ่ใหญ่บ่น้อยพอดีพอดีเอาไปค่ายมันอ่อนเนาะดูอ่อนดี เดี๋ยวก็ไอเดไปปลูกแล้วโอ้มานี่ก่อนก็ได้ นะครับ นี่ครับ มันมีกี่นายนะห่อหนึ่งเนี่ย
มีสี่หลุม
ฮะ
มีสี่หลุมมาใส่หลุมละซ้ำอ่ะ
ลุ่มละซ้ำได้จากไหนคนนี้คนโอ้โห เขาเลยสองกี่บาทนะ
โลละ200กว่าบาท
โอ้โหโลหนึ่งกับ12 อัน200กว่า มีกี่ไหนแล้วมัน นะครับไอ้อย่างกระแพงเลยเดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้นี้ก็พาไปดูนะครับ ผู้เข้ากำลัง เอาในนะครับ จากซองที่ซื้อมาที่ตลาดนะครับร้านเกษตรนะครับผม ฟักนะฟักทองนะครับผมนะเป็นพันธุ์ของพี่น้องบ้านถึงก็ ผมก็ มารู้เรื่องแกเรียกมาสั้นห้ามานะครับผม ก็ทำการจะปลูกพื้นที่นี้นะครับผมนะ ให้เสร็จนะครับอีกพื้นเดียวนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องนะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ เดย์ได้ห้าแนวทางดีๆมา อัปโหลดอีก สำหรับมื้อนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม